หญ้าบ้านเพิ่นเอาไปให้พี่เลี้ยงเลี้ยง พี่เลี้ยงเอายังให้กินแล้วจ้อยคักจ้อยแน่ นั่นล่ะนะ นั่นล่ะก็จ้อยคักจ้อยแน่เถียงมาแรงมานอนนี่เด้อล่ะเด้อจะตกเถียงเด้อล่ะ ได้ยินบ่แม่ เย็นเย็นเย็น ใจลอยหอดผู้บ่าวเด้อล่ะเด้อ ลมวอยวอยใจมาล่ะมายำมายำมา มาเร็วแล้วมากินไอติมเด้อ มามามาอย่ามา อย่ามาอย่าไปอยู่พูดมันแดดมาอยู่โฮมกล้วยนี่มาลูกมาใจลอยขึ้นหอดผู้บ่าวเนี่ยล่ะล่ะล่ะ เบิ่งลำโคมาล่ะมาอย่ามาอย่ามา มาเร็วแล้วมากินไอติมเด้อ มามามาอย่ามา อย่ามาอย่าไปอยู่พูดมันแดดมาอยู่โฮมกล้วยนี่มาลูกมา ดอลลาจะขึ้นเที่ยงดอลลานะเอาเอา จอยเบิด อยู่น้ำคนเลี้ยงโทษดอลลานี่ สั่งเป็นแท้ ให้อยู่น้ำดินน้ำหยาว่าอยากอยู่ อ่า ดอลลาสิคือนอนทั้งเถียงมาละโอ้ดอลลาร์ว่าอยากอยู่คอกดินคอกปูนเนาะ ดอลลาร์อยากขึ้นอยู่ทั้งเถียงหน้าใหม่โอ้ยปัดโทปัดโทคำลงไหลลงยาวๆเป็นแต่นอนแต่นอนพี่น้อง อากาศเย็นสบายมากเลย แต่ดอลลาร์ก็มาอยู่ใกล้ๆแม่นี่แหละ ดอลลาร์สิคือนอนทั้งเถียงมาละโอ้ดอลลาร์ว่าอยากอยู่คอกดินคอกปูนเนาะ ดอลลาร์อยากขึ้นอยู่ทั้งเถียงหน้าใหม่โอ้ยปัดโทปัดโทไปลอยขึ้นหอดผู้บ่าวเนี่ยดอลลาร์นะ เบิ่งลำโคลาเพิ่นมักจังสี่เลยพี่น้องเพิ่นมักสะอาด เพิ่นบ่มักเป็นดินเป็นโคลนเอ้า กินหญ้าซะกินหญ้าซะกินแต่อาหารเม็ดหลายเห็นบ่บ่มีอยู่ร่มกล้วยนะคะ อยู่ร่มกล้วยแล้วก็มา มามามาหลายหิวน้ำบ่เนี่ย หิวน้ำบ่ เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กินกินบ่ เถียงมาแรงมานอนนี่เด้อล่ะเด้อจะตกเถียงเด้อล่ะ ได้ยินบ่แม่ที่ขึ้นเถียงสบายสบายเลยนะ กางมุ้งพร้อมมาล่ะนะ กางมุ้งพร้อมโอ้ยเดี๋ยวให้สร้างมาเฮ็ดให้ใหม่ก่อน เฮ็ดเถียงแบบแข็งแข็งอยู่ร่มกล้วยนะคะ อยู่ร่มกล้วยแล้วก็มา มามามาหลายหิวน้ำบ่เนี่ย หิวน้ำบ่ เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กินกินบ่ เย็นเย็นเย็น ใจลอยหอดผู้บ่าวเด้อล่ะเด้อ ลมวอยวอยใจมาล่ะมายำมายำมา มาเร็วแล้วมากินไอติมเด้อ มามามาอย่ามา อย่ามาอย่าไปอยู่พูดมันแดดมาอยู่โฮมกล้วยนี่มาลูกมาอยู่ร่มกล้วยนะคะ อยู่ร่มกล้วยแล้วก็มา มามามาหลายหิวน้ำบ่เนี่ย หิวน้ำบ่ เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กินกินบ่ โทษดอลลาร์นี่ สั่งเป็นแท้ ให้อยู่น้ำดินน้ำหญ้าว่าอยากอยู่ อ่า หญ้าบ้านเพิ่นเอาไปให้พี่เลี้ยงเลี้ยง พี่เลี้ยงเอายังให้กินแล้วจ้อยคักจ้อยแน่ นั่นแหละนะ ดอลลาร์ก็จ้อยคักจ้อยแน่ขอโทษดอลลาร์นี่ สั่งเป็นแท้ ให้อยู่น้ำดินน้ำหญ้าว่าอยากอยู่ อ่า หรือว่าอยากกินอาหารเม็ดอาหารเม็ดตอนเย็นค่อยกินเด้อ อืมดอลลาร์นี่ อยู่ร่มกล้วยนะคะ อยู่ร่มกล้วยแล้วก็มา มามามาอะไรหิวน้ำบ่นี่ หิวน้ำบ่ เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กินกินบ่ แม่ว่านะ จะโต๊ะเถียงเด้อนอนทั้งเถียงเด้อหมดแรงเด้อ หลายอยากนอนทั้งเถียงอีหล่ะนะ โอ้ดอลลาร์มาลามาย้ำมาย้ำมา มาเร็วแล้วมากินไอติมเด้อ มามามาย้ำมา ย้ำมาอย่าไปอยู่พูดมันแดดมาอยู่โฮมกล้วยนี่มาลูกมา ดอลลาร์สิคือนอนทั้งเถียงมาละโอ้ดอลลาร์บ่อยากอยู่คอกดินคอกปูนเนาะ ดอลลาร์อยากขึ้นอยู่ทั้งเถียงหน้าใหม่โอ้ยปัดโทปัดโทการที่ขึ้นเถียงสบายสบายเลยนะ <coughs> กางมุ้งพร้อมมาละนะ กางมุ้งพร้อมโอ้ยเดี๋ยวให้สร้างมาเฮ็ดให้ใหม่ก่อน เฮ็ดเถียงแบบแข็งแข็งอยู่ในฟาร์มใหญ่เด้เพิ่นละจอยลงไหมพี่น้อง เนี่ย จอยลงแล้วจอยลงหมกหลายหนึ่งเพราะเอามาแต่เอามาเลี้ยงใส่อยู่ร่มกล้วยนะคะ อยู่ร่มกล้วยแล้วก็มา มามามาอะไรหิวน้ำบ่นี่ หิวน้ำบ่ เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กินกินบ่ แม่ว่านะ จะโต๊ะเถียงเด้อนอนทั้งเถียงเด้อหมดแรงเด้อ หลายอยากนอนทั้งเถียงอีหล่ะนะ โอ้ดอลลาร์คำลงไหลลงยาวๆเป็นแต่นอนแต่นอนพี่น้อง อากาศเย็นสบายมากเลย แต่ดอลลาร์ก็มาอยู่ใกล้ๆแม่นี่แหละ อันที่ขึ้นเถียงสบายสบายเลยนะ <coughs> กางมุ้งพร้อมมาล่ะนะ กางมุ้งพร้อมโอ้ยเดี๋ยวให้สร้างมาเฮ็ดให้ใหม่ก่อน เฮ็ดเถียงแบบแข็งแข็งมาลามาย้ำมาย้ำมา มาเร็วแล้วมากินไอติมเด้อ มามามาย้ำมา ย้ำมาอย่าไปอยู่พูดมันแดดมาอยู่โฮมกล้วยนี่มาลูกมา เย็นเย็นเย็น ใจลอยหอดผู้บ่าวเด้อหล่ะเด้อ ลมวอยวอยอาหารเม็ดให้กินกระจอย ว่าได้ให้กินอาหารเม็ดเต็มที่คือจังแกงก่อนเด้อหล่ะเด้อ ใส่คานเยอะๆนะ ใส่คานเยอะๆแล้วดอลลาร์ก็จะขึ้นเถียงนา นอนเถียงนากลางมุ้งนอน แกงก่อนเด้อหล่ะเด้อ ใส่คานเยอะๆนะ ใส่คานเยอะๆแล้วดอลลาร์ก็จะขึ้นเถียงนา นอนเถียงนากลางมุ้งนอน ตอนนี้ดอลลาร์มาอยู่กับแม่ดอลลาร์ก็สิกินยาได้บ่านี่ แม่แหละแม่ก็อยู่เถียงลูกก็อยู่เถียง <laughs> โอ้ยลมวอยวอยมาแล้วลาเพิ่นมักจังสี่เลยพี่น้องเพิ่นมักสะอาด เพิ่นบ่มักเป็นดินเป็นโคลนเอ้า กินหญ้าซะกินหญ้าซะกินแต่อาหารเม็ดหลายเห็นบอบ่มีแกงก่อนเด้อหล่ะเด้อ ใส่คานเยอะๆนะ ใส่คานเยอะๆแล้วดอลลาร์ก็จะขึ้นเถียงนา นอนเถียงนากลางมุ้งนอน เย็นเย็นเย็น ใจลอยหอดผู้บ่าวเด้อหล่ะเด้อ ลมวอยวอยใจว่านะ จะตกเถียงเด้อนอนทั้งเถียงเด้อหมดแรงเด้อ หล่ะอยากนอนทั้งเถียงนี่แหละนะ โอ้ดอลลาร์อยู่ในฟาร์มใหญ่เด้เพิ่นละจอยลงไหมพี่น้อง เนี่ย จอยลงแล้วจอยลงหมกหลายหนึ่งเพราะว่าเอามาแต่ เอามาเลี้ยงใส่อาหารเม็ดให้กินกระจอย ว่าได้ให้กินอาหารเม็ดเต็มที่ที่จังอันที่ขึ้นเถียงสบายสบายเลยนะ กลางมุ้งพร้อมมาล่ะนะ กลางมุ้งพร้อมโอ้ยเดี๋ยวให้สร้างมาเฮ็ดให้ใหม่ก่อน เฮ็ดเถียงแบบแข็งแข็งหรือว่าจะกินอาหารเม็ดอาหารเม็ดตอนเย็นค่อยกินเด้อ อืมดอลลาร์นี่ อาหารเม็ดให้กินกระจอย ว่าได้ให้กินอาหารเม็ดเต็มที่ที่จังแกงก่อนเด้อล่ะเด้อ ใส่คานเยอะๆนะ ใส่คานเยอะๆแล้วดอลลาร์ก็จะขึ้นเถียงนา นอนเถียงนากลางมุ้งนอน ตอนนี้ดอลลาร์มาอยู่กับแม่ดอลลาร์ก็สิกินยาได้บ่านี่ แม่แหละแม่ก็อยู่เถียงลูกก็อยู่เถียง <laughs> โอ้ยลมวอยวอยมาแล้ว ดอลลาร์สิขึ้นนอนทั้งเถียงมาละโอ้ดอลลาร์บ่อยากอยู่คอกดินคอกปูนเนาะ ดอลลาร์อยากขึ้นอยู่ทั้งเถียงหน้าใหม่โอ้ยปัดโทปัดโท คำลงไหลลงยาวๆเป็นแต่นอนแต่นอนพี่น้อง อากาศเย็นสบายมากเลย แต่ดอลลาร์ก็มาอยู่ใกล้ๆแม่นี่แหละอาหารเม็ดให้กินกระจอย ว่าได้ให้กินอาหารเม็ดเต็มที่ที่จังลาเพิ่นมักจังสี่เลยพี่น้องเพิ่นมักสะอาด เพิ่นบ่มักเป็นดินเป็นโคลนเอ้า กินหญ้าซะกินหญ้าซะกินแต่อาหารเม็ดหลายเห็นบอบ่มีอาหารที่ขึ้นเถียงสบายสบายเลยนะ กลางมุ้งพร้อมมาล่ะนะ กลางมุ้งพร้อมโอ้ยเดี๋ยวให้สร้างมาเฮ็ดให้ใหม่ก่อน เฮ็ดเถียงแบบแข็งแข็งคนเลี้ยงบ่ให้กินหญ้าติละ ติละคือจอยแต่ว่า ฮะ โอ้ยล่ะ สิมานอนอยู่ทั้งคนเลี้ยงบ่ให้กินหญ้าติละ ติละคือจอยแต่ว่า ฮะ โอ้ยล่ะ สิมานอนอยู่ทั้งแกงก่อนเด้อล่ะเด้อ ใส่คานเยอะๆนะ ใส่คานเยอะๆแล้วดอลลาร์ก็จะขึ้นเถียงนา นอนเถียงนากลางมุ้งนอน ตอนนี้ดอลลาร์มาอยู่กับแม่ดอลลาร์ก็สิกินยาได้บ่านี่ แม่แหละแม่ก็อยู่เถียงลูกก็อยู่เถียง <laughs> โอ้ยลมวอยวอยมาแล้วแม่ว่านะ จะโต๊ะเถียงเด้อนอนทั้งเถียงเด้อหมดแรงเด้อ หลายอยากนอนทั้งเถียงอีหล่ะนะ โอ้ดอลลาร์ที่ขึ้นเถียงสบายสบายเลยนะ <coughs> กางมุ้งพร้อมมาล่ะนะ กางมุ้งพร้อมโอ้ยเดี๋ยวให้สร้างมาเฮ็ดให้ใหม่ก่อน เฮ็ดเถียงแบบแข็งแข็งจ่าบ้านเพิ่นเอาไปให้พี่เลี้ยงเลี้ยง พี่เลี้ยงเอายังให้กินแล้วจ้อยคักจ้อยแน่ นั่นล่ะนะ นั่นล่ะก็จ้อยคักจ้อยแน่อันที่ขึ้นเถียงสบายสบายเลยนะ <coughs> กางมุ้งพร้อมมาล่ะนะ กางมุ้งพร้อมโอ้ยเดี๋ยวให้สร้างมาเฮ็ดให้ใหม่ก่อน เฮ็ดเถียงแบบแข็งแข็งอาหารเม็ดให้กินกระจอย ว่าได้ให้กินอาหารเม็ดเต็มที่คือจัง คำลงไหลลงยาวๆเป็นแต่นอนแต่นอนพี่น้อง อากาศเย็นสบายมากเลย แต่ดอลล่าก็มาอยู่ใกล้ๆแม่นี่แหละ หรือว่าจะกินอาหารเม็ดอาหารเม็ดตอนเย็นค่อยกินเด้อ อืมดอลล่านี่ อันนี้ดอลลาร์มาอยู่กับแม่ดอลลาร์ก็สิกินยาได้บ่านี่ แม่แหละแม่ก็อยู่เถียงลูกก็อยู่เถียง <laughs> โอ้ยลมวอยวอยมาแล้วหรือว่าจะกินอาหารเม็ดอาหารเม็ดตอนเย็นค่อยกินเด้อ อืมดอลลาร์นี่ อยู่ในฟาร์มใหญ่